เปิดประวัติเจ้าหนูสไปร์จากเด็กที่ไปรายการ super10 เพื่อขอเตียงสองชั้นให้พ่อและแม่หลบตะขาบ สู่แรปเปอร์ผู้สร้างสถิติบิลบอร์ดชาร์ตระดับโลก คุณผู้ชมคงเคยได้ยินเพลงที่มีท่วงทำนองติดหูที่ฟังดูกี่ครั้งกี่ครั้งก็ยังสนุกอย่างพี่ไม่มีหลุยส์วิคตอง มีแต่หนี้ก้อนโต ไม่จากช่องทางไหนก็ช่องทางหนึ่ง ซึ่งเพลงนี้สร้างปรากฏการณ์แทบจะในทุกแอปพลิเคชันการฟังเพลงของไทย ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Spotify และอื่นๆ อีกมากมาย ในวันนี้ข่าวป้านีจะพาคุณผู้ชมมาเปิดประวัติของหนูน้อยผู้สร้างประวัติศาสตร์ ที่ครั้งหนึ่งคนไทย เคยไปอยู่บนบิลบอร์ดชาร์ตระดับโลก ซึ่งเส้นทางชีวิตของสไปร์ศุกลวัฒน์แรปเปอร์หนุ่มน้อยสู้ชีวิตจากเด็กขายข้าวโพดคั่วตามงานวัด เดินตามความฝันจนสร้างชื่อเสียงระดับโลก ส่งเพลงทน ฮิตติดชาร์ตติดบิลบอร์ดดังไกลระดับโลกครั้งแรกของไทย นับเป็นความภูมิใจอย่างมากเมื่อศิลปินไทยสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ เพลงไทยดังไกลระดับโลกสำหรับสไปร์นักร้องแรปเปอร์หนุ่มน้อยวัย 15 ปี ที่ได้ร่วม featuring กับพี่คนสนิทอย่างกายจีจีในเพลงทน เพลงฮิตติดหูที่ทะยานติดชาร์ตบิลบอร์ด Global อันดับที่ 89 จากบรรดาเพลงฮิตทั่วโลก ซึ่งเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์เพลงไทยอีกด้วยครับวันนี้ข่าวป้านีจะพาไปทำความรู้จักสไปร์หนุ่มน้อยผู้มีความฝันอยากเป็นแรปเปอร์ แต่กว่าจะมีชีวิตวันนี้ไม่ง่ายอย่างที่คิด เพราะเจ้าตัวต้องผ่านความลำบากมามากมาย ซึ่งประวัติส่วนตัวของสไปร์ศุกลวัฒน์นั้น สไปร์ชื่อจริงคือนายศุกลวัฒน์พวงสมบัติ เดิมทีเป็นชาวจังหวัดฉะเชิงเทราและปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนพระพิมลเสนี ซึ่งมี Facebook ส่วนตัวคือสไปร์super10และ Instagram สไปร์ซ่าครับ ครั้งแรกที่เจ้าตัวได้ออกรายการนั้นเป็นการออกรายการเพื่อความฝันของครอบครัว โดยสไปร์นั้นเริ่มเป็นที่รู้จักหลังจากไปออกรายการ super10 ในซีซั่น 2 ทางช่อง Workpoint เมื่อปี 2561 ที่ผ่านมา โดยถูกเรียกในนามน้องสไปร์เมื่ออายุ 12 ปีหลายๆ คนอาจจะจำภาพลักษณ์ของแรปเปอร์รองเท้าแตะที่ไปโชว์ความสามารถในการร้องเพลงลูกทุ่ง และได้แรปโชว์คณะกรรมการอีกด้วย ซึ่งมีน้ำเสียงและทักษะในการแรปที่ดีมากๆ ทั้งนี้น้องไม่เคยเรียนด้านการร้องเพลงมาก่อน พร้อมเผยแรงบันดาลใจว่ามีไอดอลอย่างปู่จานลองใหม่ ในวันนั้นสไปร์ได้ทำตามความฝันด้วยการขอเตียง2ชั้น เพื่อเอากลับไปนอนที่บ้านกับพ่อ เนื่องจากที่บ้านน้ำท่วมบ่อยครั้ง น้ำมาทีไรก็นอนกันไม่ได้ ต้องให้แม่กับน้องนอนข้างบน ส่วนสไปร์กับพ่อนอนข้างล่าง จากนั้นก็ได้โชว์ความสามารถเก่งเกินวัยจนชนะใจกรรมการทุกคน และได้เตียง2ชั้นกลับบ้านไปนอน ซึ่งชีวิตผ่านมาหลายอย่างกว่าจะเจอวันนี้ สไปร์เดิมทีเป็นเด็กดี ช่วยพ่อแม่ทำงานตั้งแต่เด็ก ครอบครัวมีรายได้พอใช้ แต่ไม่เคยพอเก็บ คุณแม่ทำงานเป็นพนักงานทั่วไปในโรงพยาบาล ส่วนคุณพ่อขับรถหัวลากส่งตามศูนย์ต่างๆ เวลาว่างจากงานประจำพ่อแม่จะไปขายข้าวโพดคั่วตามงานวัด หรือตามตลาดนัด สไปร์ก็ไปช่วยพ่อแม่ขายของเป็นประจำ เพราะจะได้ช่วยเลี้ยงน้องไปด้วย แม้ว่าต้องไปช่วยพ่อแม่ขายของตอนกลางคืน ต้องอดนอนและตื่นไปโรงเรียนในตอนเช้า แต่น้องก็สู้ ซึ่งผลการเรียนก็มีผลการเรียนที่ดีมาโดยตลอด ซึ่งความสามารถเหลือล้นพาก้าวสู่ความสำเร็จนี่เองหลังจากที่น้องได้ออกรายการ super10 ในวัย 12 ปีนั้น สไปร์ทก็ซุ่มพัฒนาตัวเองมาโดยตลอด จนกระทั่งไปสร้างชื่ออีกครั้งในรายการแข่งขันแรปเปอร์อย่าง Show Me the Money ซึ่งสามารถคว้ารางวัลรองแชมป์มาครอบครองด้วยวัยเพียง 15 ปีเท่านั้น กระทั่งได้เข้าสังกัดค่าย Hyper Train ของนีโน่ซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์มือทองจับเพลงอะไรก็ดังทะลุ100 ล้านวิวกันทั้งนั้น จากนั้นสไปร์ทมีผลงานโกอินเตอร์เนื่องจากถูกเลือกจากดิสนีย์ค่ายหนังระดับโลก ให้ร่วมร้องเพลง 4 ชาติอาเซียน เช่นเพลง Trust Again จากภาพยนตร์แอนิเมชันฟอร์มยักษ์อย่าง Raya and the Last Dragon ต่อมาสไปร์ทได้ร่วม featuring เพลงทนกับกายจีจีซึ่งโด่งดังจนฮิตติดหูคนไทย จากท่อนฮุกคุ้นหู พี่ไม่มีหลุยส์วิคตอง มีแต่หนี้ก้อนโต ซึ่งทำนองเพลงเพลงนี้ชวนให้เต้นตามทำให้ได้รับการแชร์อย่างมากใน TikTok อีกด้วย ซึ่งเพลงไทยเพลงนี้กำลังไต่ชาร์ตในระดับโลก ล่าสุดในวันที่ 20 พฤษภาคมที่ผ่านมา Billboard Global ได้จัดอันดับเพลงยอดนิยมทั่วโลก ซึ่งมีเพลงทนติดเข้าไปในอันดับที่ 89 ซึ่ง Billboard ได้ลงข่าวนี้เป็นครั้งแรกจากประเทศไทย และเป็นเพลงแรกที่มีเนื้อร้องเป็นภาษาไทยและได้ติดชาร์ตในครั้งนี้ครับ ถ้าหากคุณผู้ชมฟังเผินๆมาจนถึงตอนนี้ อาจจะรู้สึกชื่นชมเจ้าหนูคนนี้ในระดับหนึ่ง ซึ่งหลายๆ คนอาจมองได้ว่าเจ้าหนูสไปร์ทคือเด็กอัจฉริยะที่เกิดมาพร้อมกับพรฟ้าประทาน แต่จริงๆ แล้วถ้าหากลองมองย้อนกลับไปในบทสัมภาษณ์ของเจ้าหนูสไปร์ทในตอนที่ไปออกรายการ super10 เราจะพอทราบได้เลยว่าเจ้าหนูสไปร์ทนั้น ก็คือเด็กธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง แต่ที่แตกต่างจากเด็กคนอื่นๆเลย ก็คือการมีเป้าหมายของชีวิต สไปร์ทมีการกำหนดทิศทางให้ชีวิตของตัวเองอย่างชัดเจน ซึ่งเป้าหมายแรกของเขาคือการกำจัดความลำบากของครอบครัว และเป้าที่ 2 คือการสร้างความฝันของตัวเอง ซึ่งข่าวปนีเชื่อได้ว่าในตอนนี้ยังมีเด็กอีกหลายๆ คน หรือแม้กระทั่งผู้ใหญ่ที่มีความฝันเหมือนกัน แต่หลายๆ คนยังคงเฝ้าฝันต่อไป โดยไม่ได้ลุกขึ้นมาสร้างฝันของตัวเองอย่างหนุ่มน้อยคนนี้ ข่าวปนีก็ขอให้นำประวัติของหนุ่มน้อยคนนี้ ไปเป็นแรงบันดาลใจทั้งคุณผู้ชมและข่าวปนีเอง ซึ่งข่าวปนีเองก็มีความฝันเช่นกัน ที่จะถึง 100,000 Subscribe ภายในสิ้นปีนี้ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ ข่าวปนีขอกำลังใจคนละ1 Subscribe 1ไลค์1แชร์เพียงเท่านั้นพอ แล้วข่าวปนีจะคอยพัฒนาคอนเทนต์ไปสู่อีกระดับหนึ่งเพื่อตอบแทนทุก Subscribe ที่เป็นกำลังใจให้กับข่าวปนีด้วยดีเสมอมาครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกๆ คน และอดทนสู้กับทุกๆ สิ่งเหมือนเจ้าหนูสไปร์ของเราในวันนี้ ข่าวปนีขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ในวันนี้ สวัสดีครับ